ปิดตาเก็บปืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซีรีส์ที่โดดร่มลงไปเจอปืนไหนเราจะต้องหยิบปืนนั้นมาเล่นทั้งเกม แต่รอบนี้จะทำให้ยากกว่าเดิมโดยการเล่นแบบสายฟรี ซึ่งจะไม่ใส่ skin ปืนอะไรเลยนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภารกิจปิดตาเก็บปืนสายฟรีตอนที่ เก้า นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณทุกยอดไลค์จากในตอนที่ แปด ด้วยนะฮะ ครบ ห้าพัน ไลค์เป็นที่เรียบร้อย ทุกๆตอนในซีรีส์นี้ถ้ามียอดไลค์ถึง ห้าพัน เนี่ย ก็จะมีตอนต่อไปออกมาให้ได้ดูกันนะครับ มาวันนี้เจอกันที่แผนที่ Nectera นะฮะ วิธีการเล่นก็เหมือนเดิมเลย ตรงไหนคนเยอะเราก็โดดเลยนะครับ โดดเสร็จเนี่ยเราก็เตรียมแหงนมองท้องฟ้า เพื่อที่จะได้ไม่เห็นว่าจะลงไปเจอปืนอะไรนะฮะ
Okay.
สังเกตวันนี้การแต่งตัวจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ผมพยายามจะเปลี่ยนเป็นตัวที่ไม่ใช่ชุดดั้งเดิมอ่ะ จะเป็นตัวที่แต่งแบบสายฟรีนะครับ อย่างวันนี้ก็คือพยายามเลือกชิ้นส่วนที่เป็นสายฟรีที่ใช้โกซื้อที่ได้ตามกิจกรรมต่างๆ เอามาใส่รวมกันนะครับ
Okay.
มาถึงพื้นกันแล้วก็แหงนมองท้องฟ้านะฮะ แล้วก็พยายามเดินไปตรงจุดที่มีปืน ซึ่งมันคือตรงไหนเนี่ยแหละ เดินไปทางไหนก็เจอแต่กำแพง เอ๊ะ ยังไง ไอ้ นี่ไง ในที่สุดเราก็เข้ามาในบ้าน เฮ้ย วี เอส เค เก้าสี่ วี เอส เค เก้าสี่ ผมต้องเล่นปืนนี้ใช่ไหม sniper ยิงเป็ด ยิงได้แต่เป็ดจริงๆ เพราะยิงคนไม่ค่อยตาย ถ้าจะมีใครตาย ก็เราเนี่ยแหละที่ตาย โอ้เหนื่อยใจจริง เจอแต่ละปืน ไม่เป็นไร เจอแล้วก็ต้องเล่นนะฮะ เท่ากับวันนี้ผมต้องเล่น วี เอส เค เก้าสี่ ทั้งเกม กินเค้กก่อนเลยแล้วกัน ว้าว เออ แล้วก็วันนี้เราใส่เป็น combo skill ตัวละครมาด้วยนะครับ เพราะว่าในความคิดผมเนี่ย สายฟรีเราก็สามารถเก็บเหรียญไปซื้อตัวละครจากในร้านค้าได้นะครับ เริ่มต้นก็ ห้าพัน ถ้าแพงๆหน่อยก็ตัวละหมื่น ใช้เหรียญทองในการซื้อนะฮะ
Okay.
วันนี้ combo ที่เราใส่มาก็จะเป็นสกายเลอร์ พาโลมา ลูน่า ไคลอส แม่เล่น sniper แต่ใส่พาโลมามา เพื่ออะไรครับพี่น้อง แต่อย่างว่าแหละหัวข้อนี้มันเป็นการสุ่มปืนเราไม่สามารถเลือก combo ล่วงหน้าได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอกับปืนอะไร
ฉันกำลังถูกล่า
เฮ้ย ใครมาเปิดตาล่าใส่ผม นี่ฉันกำลังถูกล่าอย่างนั้นเหรอ ได้เลยผมเลยยังชอบเลยคนมาล่าเนี่ย เราจะได้รู้ว่ามีคนอยู่ใกล้ๆเราตรงไหนบ้างไง ตอนนี้คนที่ล่าเขาอยู่ขอบ map นะครับ จะเป็นวงสีแดงๆใน minimap เฮ้ยเหมือนเขาจะพยายามตรงเข้ามาด้วยนะเนี่ย สวยเลย แต่ผมต้องเตรียมตั้งรับนะครับ คนเดียวเนี่ยไม่กลัว ผมกลัวมาเยอะ สี่คนเนี่ยก็เริ่มจะไม่ไหว แต่ถ้าคนเดียวปืนเราเป็น วี เอส เค เราพอยิงต่อได้อยู่ แม่เรียก airdrop ปุ๊บได้กล่องซ่อม บุญไม่ค่อยจะมีเลยวันนี้ แต่ก็ยังดี ตอนนี้ผมต้องการ ice wall มากกว่า มีอยู่สองลูก เดี๋ยวเราจะอ้อมไปหาไอ้คนที่เปิดตาล่านะครับ แต่ว่าเขาเหมือนจะยิงกับคนอื่นอยู่ เดี๋ยวผมขอเบี่ยงมาทางขวานิดนึงก่อน คือเข้าใกล้มากไม่ได้ เนื่องจากว่า วี เอส เค เก้าสิบสี่ เป็น sniper ที่ยิงเบามาก มันเป็น snipe ลำกล้องสั้นน่ะ damage เนี่ยมันจะไม่แรง แต่มันมีความคล่องตัวสูงนะ เวลาสับอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันรัวกว่ากระบอกอื่น เฮ้ย เลิฟน้อง เอ เอ น้อง เอ เอ เอาปืนพกมายิงทำไม จอห์นวิกบอนนี่ น่าจะดูหนังมากไปไง ในเรื่องคีโนริฟก็ใช้ปืนพกใช่ไหมพระเอก แต่ว่าในเกมเนี่ยเขาใช้อาวุธสงครามกันนะ ปืนกลลูกซอง snipe อะไรต้องหยิบมาเล่นให้ครบนะครับ ปืนพกนี่มันเอาไว้แบบเวลากระสุนหมดจริงๆอ่ะ จวนตัวไม่เหลืออะไรแล้วถึงค่อยควักปืนพกมาใช้นะครับ เฮ้ย แล้วใครเปิด อ่า ระยะไกลแบบนี้สวยดิ นายใช่แก๊งเดียวกับไอ้คนที่เปิดตาล่าป่ะเนี่ย อาจจะใช่นะ เพราะว่าเขาอยู่ทิศใกล้ๆกัน แม่แล้วก็ไม่ออกด้วย ผมอุตส่าห์จะดักรอสวน พี่ก็ไม่ออกซะงั้น หงอยเลยทีนี้ หงอยเลย ไปหาตู้เจดีกว่า นี่ตู้เจมาแอบอยู่หลังเสา เจ๊เจ ช้อปปิ้งหน่อยครับ เอาประตูวาร์ปกับกล่อง ice wall มา สเกาะด้วยเจ๊ เอาให้พร้อมรบอ่ะ เออ มาดูคำคมทางบ้านกันสักหน่อยดีกว่า ช่วงนี้ไม่ได้ดูนานเลยนะครับ ที่ไม่ได้เอามาอ่านเนี่ย เพราะว่าหลังๆคำคมเริ่มจะซ้ำ ไม่ค่อยมีอันใหม่ๆ แต่ยังเปิดรับอยู่นะ ใครมีอะไรที่คิดว่าใหม่โดนไม่ซ้ำเนี่ย ส่งเข้ามาได้เลยนะฮะ เรามาดูคำคมจากน้องหนึ่งสองเก้ากัน น้องเขาบอกว่าคำคมครับพี่พศ กินบะหมี่ให้เลือกเส้น อยากมีแฟนขี้เล่นให้เลือกเรา ว้าว คิดได้ไงครับเนี่ย ขี้เล่นอ่ะโอเค แต่อย่าเล่นขี้กันละกัน เฮ้ย แล้วพี่ขึ้นไปไงก่อน พี่เขาเล่นที่สูงซะด้วย ไอตัวที่เปิดตาล่าผมนะฮะ ถ้าผมวางประตูวาร์ปขึ้นไปบนนั้น เขาจะรอต้อนรับหรือเปล่า พี่ไปมุมอื่นก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมขึ้นไปหา เฮ้ย มีคนยิงกันด้วยนี่หว่า อุ้ยเจ็บจัด นี่ไงเจ็บจัด เม็ดเดียวพอน้อง แล้วเมื่อกี้มันขึ้นภารกิจสำเร็จ ข้างบนตายแล้วเหรอ
วางประตูวาร์ปแล้ว
ตัวที่จะมาล่าผมอ่ะ น่าจะโดนคนอื่น ยิงตายไปแล้วนะครับ ภารกิจสำเร็จผมได้เหรียญเฉย อยู่ดีๆก็ได้เหรียญฟรีซะงั้น นับว่าโชคยังเป็นของเรา ข้างล่างมีคน เอาล่วงเฉย เฮ้ย เจ้าจะตั้ง ice wall บนสกายเลอร์อย่างนั้นเหรอ มันตั้งไม่ได้
Nope.
ไม่รู้จักซะแล้ว skill นี้ ถ้าตรงไหนโดนสกายเลอร์ยิงไปเนี่ยตั้ง ice wall ไม่ได้นะฮะ แตกหมด ในเดือนนี้ยังมีผู้ชมที่ไม่ได้กดติดตามถึง ห้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะ เพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆ และผมจะได้ถึง สิบ ล้าน sub ไวๆด้วยนะครับ ทีนี้หมดยัง เมื่อกี้เขายิงกันอยู่รอบๆผม ผมไม่เห็นตัว ไม่รู้อยู่ไหน เฮ้ย อ้าว โอเลออน เฮ้ย อ้าว ตายเฉย แม่ฮาเมื่อกี้โอเลออนโดดตึก แปลงร่างปุ๊บพวกโดดลงเลย ถ้าเกิดมันคืนร่างก่อนลงถึงพื้นจะตายป่ะน่ะ มาดิ ระยะนี้ได้อยู่ไอ้น้อง ปืนนี้ถ้าเกิดเจอไกลๆทั้งเกมอ่ะผมว่าพอไหว แต่ถ้าเจอคนเข้ามาชาร์จเนี่ยไม่ไหวนะฮะ สู้ยาก sniper จะเอามาเล่นระยะจูบ แล้ววงมาแล้วด้วย เดี๋ยวขอเช็คคนก่อน ไอตัวเมื่อกี้ที่ยิงผมก็หายไปเลย พี่ยิงแล้วก็ไม่มาต่อให้จบ มันคาใจรู้เปล่า ยิงแล้วย่อทำไม มีย่อรับ damage ด้วยใช่ไหมอยากรู้ว่า snipe มันจะแรงขนาดไหนหรือเปล่า ใครเนี่ย
Quadra kill.
ยากบอกอยู่ แปลว่าอะไร ชื่อเข้าใจยากมาก โทษทีนะกระจกมันไม่กันกระสุน ปกติถ้าเป็นห้องแบบนี้มันน่าจะยิงทะลุไม่ได้เนอะเออแต่ว่าเกมนี้สามารถยิงทะลุเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในห้องเนี่ยดูดีๆนะว่ามันมีกระจกหรือเปล่า ได้เวลาโดดละจ้า อย่างเจ็บลงมาทีครึ่งหลอด ต้องโดดก่อนวงมานะฮะ ถ้าเกิดวงมาแล้วโดดเนี่ยบางทีพันยาไม่ทันยุ่งเลย เผลอๆโดนคนตามมาข้างหลังโถมอีก เฮ้ย ใครอะ ผมถอยให้ไวเลย พี่เล่นปืนอะไร พี่เป็นใครก่อนดีกว่า อยู่ๆก็โผล่มา เดี๋ยวลองต่อก่อน นี่ ไม่สวน
Nope.
คนนี้ไม่สวนเว้ย เล่นจุกแสดงว่าเขา เล่นแคมป์นะ ไม่เน้นบวก เฮ้ย มาทางนี้ก็สวยดิ ลาก่อย วิ่งอย่างนี้ก็ตายฟรีดิพี่น้อง
Unstoppable.
ซื้อหมวกกับกระสุนก่อน ก่อนเข้าวง หมดแล้วแหละ แม่เก็บจนคนสุดท้าย อย่าบอกนะว่าจะเรียกเพื่อนมาอีกไปดีกว่า พี่เรียกมาผมก็ไม่รอแล้ว ผมเข้าวง
ไปที่คลังแสง
ไปที่คลังแสง คลังแสงอยู่ไหนแล้วเนี่ย ตัวนี้มีกุญแจนะฮะ เก็บแล้วมันก็เลยบอกว่าให้เราไปที่คลังแสง แต่ว่าช่วงท้ายเกมไม่ค่อยไปแล้วแหละคลังแสงของเราแบบครบแล้วไง เอาละเหลือ สิบสาม คนสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ขอบวงทำเลถือว่าดีอยู่ แต่ผมควรจะต้องหาเล่นที่สูงนะ เพราะว่าเราเป็น sniper ถ้าเกิดอยู่ข้างล่างเนี่ย โอกาสที่จะโดนคนวิ่งเข้ามาชาร์จ มันเยอะนะฮะ เฮ้ย ใครอะ ใครอยู่ตรงนี้กับผมอะ สวยแล้ว ผมจะอยู่ไกลๆคนแต่พี่มาไง อ๋อ อยู่นี่ เฮ้ย ตรงไหน ไม่เห็นตัว หัวลั่นไปหนึ่ง วี เอส เค ก็นัดเดียวล่วงอยู่นะเนี่ย โห แล้วพี่ไปลงบนนั้น ข้างบนทำเลโคตรดี ทางนี้น้อง <laughs> มาดึงเพื่อนดิ ขวามีตีหนึ่ง
Rampage.
แล้ววงบีบไปกลางสะพาน ข้างบนทำเลดีจัด ผมอยากขึ้นไปเล่นมาก ถ้าเราเอาคนนี้ได้นะ แม้แต่ว่ายาก เขาแค่นั่งก็ยิงไม่ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวอ้อมดีกว่า เก็บไอ้ตี้นี้ก่อน
Okay.
ยิงใคร ยิงผมหรือยิงใคร ลาก่อย
Killing spree.
เล็งนานไปนะน้อง เฮ้ย หมูเด้ง เฮ้ย ใครลง
Hello?
ชุบเพื่อนเหรอ <laughs> ไม่ให้ชุบ ลงมาเกิดปุ๊บวิ่งหาตู้ใจเลยนะ เดี๋ยวลองดันไปหาหมูเด้งก่อน ขออนุญาต ยึดทำเล ตรงนี้มุมดีมาก เล่นมันบนสะพานนี่แหละ
Killing spree.
มาเจอกันหน่อยหมูเด้ง ไปหนึ่ง อ้าว ใครลัด อ๋อ ไอตัวฝั่งนู้น โอ้ จบกัน ใครลอดยังพอทน ใครลาดผมพอเลย ข้างล่างคนหนึ่ง ปลายสะพานฝั่งนู้นคนหนึ่ง ผมอีกคนหนึ่ง แปลว่าเหลืออีกหนึ่งที่เรายังไม่เห็น น่าจะข้างล่างเนี่ยแหละ
Okay.
ปุ๊กปิ๊ก หมวกปิวนะ ใครล้อติดด้วยบอกเลยเม็ดเดียวพอ เฮ้ย โอ้โห แล้วดูวง วงพาไปข้างล่าง แต่ไม่เป็นไร เรามีบิ๊กฟุตอยู่ เดี๋ยวรอเป่าข้างบนนี่แหละ ใครเผลอบอกเลยโดน มา วงบีบแล้วไอ้น้อง รีบวิ่งเลย
Killing spree.
ส่วนพี่ไม่วิ่ง พี่รอจุ่ม เฮ้ย เจอเหยื่อก็เจาะดิ เอา ชนะเฉย คิดว่าจะเจอตึงวงท้าย โธ่จบแบบงงๆ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับปิดตาเก็บปืนสายฟรีในตอนที่ เก้า นะครับ วันนี้ปิดตาลงมาเจอ sniper วี เอส เค เป็น snipe ที่ยิงเบามาก ไม่เหมาะเล่นในระยะใกล้เลยนะ แต่ว่าวันนี้โชคดีที่เราไม่ค่อยเจอคนเข้ามาชาร์จเท่าไหร่ ก็เลยรอดมาได้แบบงงๆนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ คลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ให้ถึง ห้าพัน แล้วมาลุ้นกันต่อว่าจะเจอปืนอะไรในปิดตาเก็บปืนสายฟรีตอนที่ สิบ นะครับ Let's go.